ปูนแดงทาที่มือได้ เพราะปกติปูนแดงก็เอาไปทำอาหารนะคะ ไม่แพ้แต่อย่างใดค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้เผือกที่ไม่คันมือเลย เจ๊ปานได้เผือกมาหัวนึงค่ะ จะเอามาทำขนม แต่ปัญหามีอยู่ว่าเวลาที่เราปอกเผือกเนี่ย ปอกเปลือกเขาเนี่ย มันจะคันคะเยอมือแล้วก็มันแสบมือมาก วันนี้มีสองวิธีที่จะทำให้วิธีการหั่นเผือกปอกเผือกจะทำให้เปลือกเนี่ยเขาไม่กัดมือนะคะ ขั้นตอนง่ายๆเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เจ๊ปานจะเตรียมน้ำหนึ่งกะละมังแบบนี้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชา ละลายเกลือดีแล้ว เจ๊ปานก็จะเอาเผือกแช่ลงไปเลย เพื่อที่จะล้างผิวเปลือก เขาจะมียางติดนะคะ ยางเนี้ยเขาเป็นสารพวกออกซาเลต จะมีมากในยางของเผือก ทำให้คันนั่นเอง ส่วนที่คันก็จะอยู่ที่ตัวเปลือกเนี่ยแหละค่ะ มันจะมียางติดอยู่ เราก็ใช้น้ำที่แช่น้ำเกลือ ล้างทำความสะอาดเปลือกเผือกให้สะอาดก่อนเลยค่ะ เวลาทานเผือกกว่าเราจะได้ทานก็มีปัญหาเรื่องการปอกเผือกอยู่เหมือนกันนะคะ ปอกเปลือกไม่ให้มันแพ้ มันก็จะมีสารเนี่ยแหละค่ะ แคลเซียมออกซาเลต เป็นส่วนผสมที่ทำให้ตัวเปลือกเขาเนี่ยเคลือบสารนี้อยู่ เราก็ล้างให้สะอาดก่อนเลยนะคะ ล้างให้สะอาดทั่วๆเลยค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็ล้างน้ำสะอาดตามอีกรอบหนึ่งนะคะ ก่อนจะนำไปปอกก็เอาทิชชู่นะคะ ซับน้ำ ทำความสะอาดให้เผือกเขาแห้งก่อน และวิธีที่สองแบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เจ๊ปันจะใช้ปูนแดงแบบนี้ค่ะ เอามาทามือ เอามาทาให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะ ปูนแดงเนี่ยเขาจะเป็นตัวช่วยไม่ให้เอ่อเราเนี่ยคันมือตอนที่เราปอกเปลือกเอ่อเผือกนะคะ เราทาให้ทั่วแบบนี้ แล้วเดี๋ยวรอให้แห้งก่อน ให้ปูนเขาเกาะที่มือเราก่อนนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ ปูนแดงทาที่มือได้ เพราะปกติปูนแดงก็เอาไปทำอาหารนะคะ ไม่แพ้แต่อย่างใดค่ะ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้ว พร้อมที่จะมาหั่นเผือกกันแล้ว ปอกเปลือกเผือกโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะคันมือแล้วนะคะ เราก็ตัดหัวออกก่อนเลย สองฝั่งเลยค่ะ เราก็เพื่อนๆถนัดแบบใช้มีดก็ได้ หรือว่าจะใช้ที่ปอกผลไม้ก็ได้นะคะ เจ๊ปานถนัดที่ปอกผลไม้เพราะว่ามันจะได้ไม่กินผิวของเผือกด้วยค่ะ ใช้สะดวกด้วยแป๊บเดียว ส่วนมือที่โดนก็เนื้อเผือกเนี่ยอาจจะติดสีก็ได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างไม่เป็นไร แล้วก็ตอนนี้มือก็ไม่คันด้วย ไม่แพ้ยางที่โดนนะคะ แต่บอกเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่คันมือเลย เพราะว่าทาปูนแดงเอาไว้นะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้เผือกที่ไม่คันมือเลย แล้วก็สองวิธีนี้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ